เดี๋ยวทุกคนนะครับมาดูครับว่าสกินใหม่เตี้ยวเซียนสกินนี้นะครับถ้าเหมาหมดกระดานนะครับผมจะเสียกี่คูปองนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มแล้วก็รีวิวการเล่นให้ดูนะครับแนะนำการออกไอเทมนะครับบอกว่าเซตนี้นะครับเป็นเซตที่ผมไต่ rank ขึ้นสบายนะครับนี่นะครับสกินนี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์สองแบบนะฮะแล้วก็มีสองร่างนะครับทั้งท่าวาร์ปแล้วก็เอฟเฟกต์นะครับบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากเลยครับนี่ฮะอันนี้เป็นสกินนะครับโมเดลนะครับแล้วก็จะมีฉากเปิดตัวหน้าล็อบบี้นะครับสองแบบนะครับนี่ฮะมีสองร่างนะครับกับคืนล่างพระจันทร์นะครับ อันนี้เป็นร่างดวงอาทิตย์นะครับ ทุกคนนี่ฮะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปสุ่มกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใช้บัตรสุ่มฟรีสุ่มก่อนนะครับ ได้ฟรีมา ยี่สิบห้า บัตรนะครับ เป็นบัตรที่ได้มาจากกิจกรรมล็อกอินรายวันนะครับเนี่ยก็สุ่มไปนะครับ นี่แหละ แล้วกิจกรรมนี้จะเริ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ แปด มีนาคมเท่านั้นนะครับสำหรับสกินใหม่ของเตี้ยวเซียนระดับ Infinity นะครับเนี่ยก็สุ่มไปก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคน โอ้โหก็คือเป็นกิจกรรมที่น่าจะเสียคูปองเยอะนะครับ ถ้าเหมานะ แต่ว่าบางคนนะครับไม่เหมาก็สามารถแบบจะเอาแค่สกินแล้วก็ปุ่มป้ายพอนะครับแค่นี้พอนะฮะนี่นะครับ กดสุ่มเลยครับทุกคน หมดไปเยอะเลยครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่สกินของเตี้ยวเซียนเท่านั้นนะครับ มาดูว่าผมจะเสียกี่คูปองนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้มันการันตีการสุ่มไง ทุกๆ หกสิบ ครั้งอ่ะเราจะได้รับชิ้นส่วนเพื่อไปสุ่มของรางวัลทางซ้ายมือนะครับเนี่ย นี่ครับ อย่าลืมนะครับใช้เศษในการสุ่มนะ เพราะว่าถ้าใครไม่ใช้เศษในการสุ่มอ่ะบอกเลยว่าหมดคูปองไม่ต่ำกว่า ห้าพัน แน่นะครับ นี่ครับทุกคนฮะ แต่ว่าถ้าใครนะครับไม่ซีเรียสนะครับไม่อยากเหมาอ่ะถ้าได้แค่สกินแล้วก็ปุ่มก็พอก็ได้นะ เพราะว่าในเกมมันก็ใช้แค่ ปุ่มนะฮะแล้วก็สกินเท่านั้นนะครับที่โชว์ประมาณนี้ครับ กดเลยฮะ เหลือแค่อีกเก้าครั้งนะครับเราก็จะกดทีละครั้งนะครับเผื่อมัน drop ก่อนเนี่ยเออเราก็ไม่ต้องเสียคูปองเยอะนะครับ นี่ครับโอเค ปึ๊บอ่า นี่ครับเหลืออีกสี่ครั้งนะครับ ไปครับปึ๊บ นี่ครับกดใช้ไป มีอีกไหมเล่นฟรี ไม่มีเลยครับโอเค เหลืออีกแค่ครั้งเดียวนะครับนี่ได้มาละเรียบร้อยนะครับสกินใหม่ของเตียวเซียนนะครับได้มาแล้วนะครับทุกคนครับก็ หลังจากที่คำนวณมานะครับผมเสียคูปองไปนะครับอยู่ที่ สี่เจ็ดเก้าหก นะครับ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คูปองนะครับถ้าเหมานะโอ้โหถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันก็คุ้มนะครับเป็นสกินระดับสูงนะครับระดับ Infinity นะครับนี่เลยนะครับทุกคนครับ คือสูงกว่าระดับ Mythical อีกนะครับสกินเนี้ย นี่เลย สองร่างในหนึ่งเดียวนะครับ สกินนี้ก็มีครบนะครับพวกกรอบโปรไฟล์รูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะตั้งรูปโปรไฟล์สวยมากนะครับเดี๋ยวจะมาตั้งให้ดูนะ นี่นะครับก็คือตอนที่เรานะครับตั้งหน้ารูปโปรไฟล์นะครับเป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับเห็นไหมเออบอกเลยว่าสวยมากนะครับส่วนกรอบโปรไฟล์แล้วก็รูปโปรไฟล์นะครับตามนี้นะครับขยับได้นะครับขยับได้นะเดี๋ยวเราก็ไปรีวิวเอฟเฟกต์กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มรีวิวนะครับในส่วนของแอนิเมชันตอนโหลดเข้าเกมนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ อันนี้เป็นรูปโปรไฟล์นะครับ ตอนโหลดเข้าเกมนะครับ แบบนี้นะครับทุกคนครับ จะมีเอฟเฟกต์สองร่างนะ มีโมเดลสองร่างนะครับ ไป gank เลนล่างกันต่อนะฮะ skin นี้ถ้าอยากเปลี่ยนร่างนะครับ เราต้องใช้ ulti เท่านั้นนะ ถ้าอยากเปลี่ยนร่างอ่ะ เอาละครับ เพื่อน gank แล้วนะครับทุกคนครับ คือไม่เดินนะครับ ลอยตลอดทาง skin เนี้ยลอยนะ ลอยเท่านั้นนะครับ skin เทพ ไม่ต้องเดิน แต่ว่าถ้าตายก็หมอบกับพื้นเลยนะ อ้าวย้อนย้อนย้อน รอดักครับ ทีมรอดักละ มาสี่ตัวนะครับ มาดิ เฮ้ย มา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 แล้วมาแล้ว นี่ครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ นี่เป็นป้ายประกาศสังหารนะครับ สวยฮะ โอเค ลอยอย่างเดียว skin นี้นะครับ ตีมังกรต่อเลย คือ skin นี้นะครับจะมีการแก้ไขเอฟเฟกต์ในอนาคตนะครับ ในส่วนของการแช่แข็งจะมีการแก้ไขใหม่นะครับ ให้สวยขึ้น ไอ้เพื่อนเอาดิเอาดิ แช่ เฮ้ย ulti เลยครับ เห็นไหม ulti เปลี่ยนร่างแล้วทุกคนครับ เห็นไหมเออ โอ้โห เอฟเฟกต์สวยมากเลยครับ อือหือ เนี่ย ถ้า skill สองนะครับ จะมีมือโผล่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะ warp ให้ดูนะฮะ เอฟเฟกต์ท่า warp มีครบนะครับ ทั้งท่าเดินออกบ่อ เอฟเฟกต์ป้อมแตกนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของ Recall หรือท่า warp นะครับ ก็จะมี stand โผล่ขึ้นมานะครับ ตรงด้านข้างนะ นี่เลย สักครู่นะครับ เคลียร์ creep ก่อน เดี๋ยวเราใกล้ตายนะครับ warp กลับบ้านให้ดู เฮ้ย อ้าว ได้เลยครับ เนี่ยได้ครับ ได้ มาดิ กลับมาดิ กลับมาดิ ulti วางเลยครับ ตายครับ นี่เลย นี่ครับ อ่ะดูนะครับ ตอนร่างสีแดงนะ warp ครับ นี่เลยครับ เอฟเฟกต์ท่า warp มีร่าง stand นะครับ แล้วก็ แพ้กับปราสาทนะครับ แล้วก็ท่าทางตอนเดินออกจากบ่อนะครับ ดูนะ จะมี stand โผล่ขึ้นมานะครับ ส่วนนี้ก็จะมีการแก้ไขเหมือนกันนะฮะ ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาดูตอนร่างน้ำแข็งดีกว่านะครับ ulti ไปเลยครับแข็งให้หมดเลยฮะ ตายเรียบร้อยครับ เนี่ยร่างน้ำแข็ง นี่ครับท่า warp ร่างน้ำแข็งนะครับทุกคนครับ อือหือ ชืบแล้วก็ warp นะครับ แล้วก็มี stand นะครับ ตอนเดินออกจากบ่อนะฮะ นี่เลย อย่างเท่นะครับ ชึบ พอรอ ulti เดี๋ยว ulti ให้ดูนะครับร่าง stand น้ำแข็ง แช่ครับ แช่ ulti ครับ นี่ ulti ตายไหม ปึ๊บ skill หนึ่งไม่ตายครับไม่โดนไม่โดนมัน flick มัน flick โอ้ผมตายเลยเนี่ยโอ้โหช่วยหน่อยเพื่อนโอ้โหนิดเดียว หลบเข้ามุมเข้าป่าอ้าวไม่เอาเหรอโอ้โหรอดได้ยังไงครับเนี่ยรอดได้ไงเนี่ย warp ครับนี่โชว์ท่า warp อีกหนึ่งรอบนะครับทุกคน warp ชึบนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวก็เดินออกจากบ่อ เดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์ป้อมแตกกันนะครับหยานหยานเอาบล่าหยานเซตนี้นะครับแนะนำเลยฮะ คือต้นเกม damage แรงนะครับนี่ ulti เข้าไปคือ late game damage จะเป็นในเชิง support นะฮะเออสองตัวอ้าว คือปั่นป่วน ซี ซี เยอะมากนะครับเซตนี้เก็บดาวสบายนะครับเซตนี้ผมใช้นะประจำเลย ต้นเกมทำ damage แรงแต่ว่า late game อ่ะก็คือ อ่าไปในแบบสร้าง ซี ซี กับเพื่อนนะครับให้กับทีมเยอะมากเลย โอกาสได้ดาวสูงนะครับเซตเนี้ย คือโคตรน่ารำคาญเลยนะ ทั้ง slow ทั้งเผานะครับเรียบร้อยแน่แช่ ตายเรียบร้อย แป๊บหนึ่งขอคิวก่อน ulti เลยครับเรียบร้อย เอาดิเพื่อนมาแล้วมาแช่ นี่ไงเรียบร้อยครับเพื่อนจัดมัน สวย เฮ้ยยาวอย่าไหลยาวก็ไหลยาว ulti ครับแป๊บหนึ่งครับป้อมจะแตกละ ป้อมก็มีเอฟเฟกต์สองแบบนะครับตอนแตกอะ ดูนะครับ นะมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเงินนะครับ ดูนะ นี่นะครับโอ้โหสุดยอด อ่ะเพื่อนดันครับดัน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  นี่ครับ ดันป้อมครับดันป้อมดันป้อม จบได้ครับจบได้ครับจบได้ ulti ครับวางเลย เราได้ฟอร์ตี้รีเวนมาละโคตรเรียบร้อยโคตร slow เลยนะ ตัดเลือด slow เผา เอาดิในป้อมกันในป้อมได้ครับไปครับแช่หนึ่งวางเอาตายเลยครับตายเฉย โอเคครับน่าจะจบเลยฮะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว skin ของเตียเซียนนะครับนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ